สัตว์หลายชนิดไม่ได้แค่โตขึ้นเฉยๆ แต่ต้องลอกคราบเพื่อเริ่มชีวิตใหม่เหมือนเกิดอีกครั้ง และนี่คือ 7 สัตว์ที่ลอกคราบได้อย่างน่าทึ่งที่สุดในโลก 1. ตะขาบ เซนติพีด นักล่าร่างยาวที่โตขึ้นทีไรต้องเปลี่ยนผิวใหม่ทุกครั้ง ตะขาบจะซ่อนตัวในดินหรือใต้ก้อนหิน เพื่อค่อยๆ ถอดคราบเก่าที่แข็งออก บางชนิดลอกคราบมากกว่า 10 ครั้งกว่าจะโตเต็มวัย และที่น่าทึ่งคือทุกครั้งที่ลอกคราบมันจะมีขาเพิ่มขึ้น 2. กิ้งกือ มิลลิพีด แม้จะดูเชื่องเชื่องๆแต่กิ้งกือก็ลอกคราบเหมือนกัน เวลามันโตขึ้น ผิวชั้นนอกจะแข็งจนต้องผลัดออก และหลังลอกคราบได้ไม่นาน ขาคู่ใหม่จะค่อยๆ งอกเพิ่มขึ้น บางตัวมีขามากกว่าพันขา เพราะผ่านการลอกคราบมาหลายรอบ 3. แมงมุม สไปเดอร์ ก่อนจะตัวใหญ่ขึ้น แมงมุมต้องแขวนตัวไว้กับใยแล้วค่อยๆ ดึงร่างใหม่ออกมาจากผิวเก่าอย่างแม่นยำ มันต้องทำเร็ว เพราะถ้าผิดจังหวะอาจขาหักหรือตายได้เลย แต่พอสำเร็จร่างใหม่จะดูสดใสกว่าเดิมเหมือนอัปเกรดชีวิต 4. ปู แครบ ปูต้องสลัดกระดองเก่าทั้งตัวออกมา ฟังดูเหมือนเวทมนต์แต่เป็นเรื่องจริง ตอนนั้นร่างกายจะนุ่มเปื่อยจนแทบขยับไม่ได้ มันจึงต้องหลบซ่อนจนกว่ากระดองใหม่จะเริ่มแข็งอีกครั้ง และพอลอกคราบเสร็จ ตัวมันก็จะโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด 5. กุ้ง shrimp เหมือนกับปู กุ้งก็ต้องเปลี่ยนกระดองเพื่อโต ก่อนลอกคราบมันจะสร้างชั้นเปลือกใหม่ไว้ข้างในก่อน แล้วค่อยดันตัวออกจากกระดองเก่าทั้งตัว บางครั้งกุ้งที่เพิ่งลอกคราบจะโปร่งใสจนมองทะลุได้เลย 6. งู snake งูเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังที่ลอกคราบได้อย่างเท่ที่สุด มันจะเริ่มจากถูหัวกับหิน เพื่อให้หนังเก่าเริ่มหลุด แล้วค่อยๆ คลานออกจากผิวเดิมจนเหลือหนังทั้งตัวเป็นถุงยาวๆ ถือเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านสู่ชีวิตใหม่ที่สวยงามมาก 7. กิ้งก่า ลิซาร์ด ผิวของกิ้งก่าจะแตกเป็นแผ่นๆ ก่อนจะค่อยๆ หลุดออก บางชนิดใช้ปากช่วยดึง หรือแม้แต่กินคราบตัวเอง เพื่อไม่ให้ศัตรูเห็นร่องรอย หลังลอกคราบ ผิวจะดูสดใสและสีชัดกว่าเดิม เหมือนเพิ่งอาบน้ำเสร็จ การลอกคราบจึงไม่ใช่แค่การเปลี่ยนผิว แต่มันคือการเปลี่ยนชีวิต ทุกครั้งที่เปลือกเก่าหลุดออก ก็คือการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งของธรรมชาติ